ที่ไหนได้ คือน้องบีมคนสวยนี่เองนะครับ ซึ่งน้องบีมเนี่ยมาขายข้าวหลามครับ ซึ่งเป็นร้านดังในโซเชียลตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ น้องสลามและสวัสดี เอฟ ซี ของช่อง Abdul Channel นะครับ วันนี้ผมจะพา เอฟ ซี มาชมงานที่ทางอบต.จะแหนอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาจัดขึ้นนะครับ ซึ่งงานมีชื่อว่า Halal Food Fest นะครับ ซึ่งในงานเนี่ยจะได้พบกับน้องบีมข้าวหลามจากกระบี่ที่ดังในโซเชียลตอนนี้นะครับ แล้วก็มีข้าวขาวัววัรดะห์ซึ่งเป็นร้านดังจากกรุงเทพก็มาจำหน่ายในงานนี้ด้วยนะครับ หรือจะได้พบกับอุสตาเจกูจากสบายสบายช็อปนะครับ แล้วก็มีของที่มาจำหน่ายมากมาย แล้วก็มีของเล่นให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศของงานจะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ การเดินทางก็มาทางถนนใหญ่สายยะหาไปทางสะบ้าย้อยนะครับ เลยแยกบานังดามาอำเภอกาบังจังหวัดยะลานี่ประมาณ แปด กิโลเองครับ ก็จะถึงสถานที่จัดงาน Halal Food Fest นะครับ ซึ่งจัดโดยอบต.จะแหนนะครับ พอมาถึงแล้วก็สามารถเลี้ยวขวาเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะมีพวกทีมงานเขาจัดการที่จอดรถให้ได้เลยนะครับ ก็รอเขาไปนะครับ ทีนี้ก็มาถึงสถานที่จัดงานแล้วนะครับ ก็จะมีของเล่นให้เด็กๆได้เล่นกันมากมายเลยนะครับ มีสัตว์ให้นั่งได้อะไรได้เลยนะครับ อพอมาถึงในงานแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูบรรยากาศของงานนะครับ ว่าภายในงานเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ตามมาได้เลยนะครับ มาถึงฐานที่แรกนะครับ ก็จัดการซื้อลูกชิ้นเลยนะครับ ยี่สิบบาทก็สามารถซื้อได้นะครับ ลูกชิ้นนี้เป็นลูกชิ้นแบบบ้านๆเลยครับ เรามาดูตรงนี้หน่อยนะครับว่าเขากำลังมุงดูอะไรกันครับ โอ้โห ตกใจหมดเลยนะครับ นึกว่าเขามามุงดูอะไรนะครับ ที่ไหนได้ คือน้องบีมคนสวยนี่เองนะครับ ซึ่งน้องบีมเนี่ยมาขายข้าวหลามครับ ซึ่งเป็นร้านดังในโซเชียลตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ น้องมาจากจังหวัดกระบี่นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ น้องเขาขายดีมากเลยนะครับ เห็นว่าเมื่อคืนเนี่ยหรือว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เป็นคนที่ขายดีมากๆ ซึ่งเข้าต่อแถวยาวเลยนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนื่องจากว่ามันดึกหน่อยผมมาตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่ม คนก็เริ่มทยอยน้อยลงไปหน่อยนะครับ ปกติ คนเข้าแถวยาวมากๆเลยนะครับ ซึ่งคืนพรุ่งนี้เนี่ยคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเนี่ยซึ่งเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะครับ มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับ ถัดจากร้านน้องบีมข้าวหลามก็จะมีร้านข้าวขาวัววัรดะห์ซึ่งถือว่าเป็นร้านดังมากในโซเชียลร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งมาจากกรุงเทพเลยนะครับ ก็มีจำหน่ายในงานนี้ด้วย ตอนผมมาถึงเนี่ยประมาณสี่ทุ่มแล้ว ซึ่งซุปขาวัวได้หมดแล้ว เหลือแต่ขาวัวน้ำจิ้มกับข้าวขาวัวนะครับ เลยจัดเฉพาะขาวัวสักชุดครับ ได้มาแล้วนะครับทุกคน น่าทานมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกลับไปชิมที่บ้านดูนะครับ ต่อไปจะพามาชมบรรยากาศในงานนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมเอ่ยของกินของทานเล่น มีเยอะแยะมากมายนะครับ ต่อด้วยเครื่องเล่นของเด็กๆนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิงช้าสวรรค์ ม้าหมุน เรือเหาะนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายให้เด็กๆได้เล่นกันนะครับ สุดท้ายก่อนกลับนะครับ อยากฝากให้เพื่อนๆมาเที่ยวงาน Halal Food Fest นะครับ ที่จัดงานคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วนะครับ คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปเราจนจบ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ